นี้จะเป็นการบรรยายกลอนเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนที่ 19 นะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกลอน ซึ่งจะมีหลายวิชาในอนาคตนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นจึงจำเป็นต้องพินิจพัฒนาท่องคาถากิจกรรมที่สำคัญ กับปฏิบัติการทรัพย์มนุษย์นั้นเปลี่ยนกลยุทธ์ขุดค้นหนทางแก้ หน้าที่บริหารมนุษย์ในแนวทางกับแตกต่างยากยิ่งอย่างแน่แท้ นั่นคือการบริหารคนไม่ค่อยแคร์เพราะมัวแต่เอางานจนงมงาย HRM เป็นกระบวนกลยุทธ์ทรัพย์มนุษย์มีบทบาทการจัดการ ทั้งสำเร็จล้มเหลวเรื่องผลงานล้วนเรียกขานภาพรวมร่วมสืบสาน แต่กลยุทธ์ทรัพย์มนุษย์ที่สำเร็จเป็นพันธมิตรกลยุทธ์กับองค์การหากกำหนดกลยุทธ์ไร้ทิศทางจะเจือจางไร้ผลเมื่อปลายทาง แนวโน้มกลยุทธ์ปัจจุบันเป็นปัจจัยสัมพันธ์ทุกเรื่องคนกับผลงานองค์การอย่างเข้มข้นในองค์กรภาครัฐและรัฐเอง ก่อกำเนิดความสำคัญเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจจำเป็นต้องพึ่งพามีกิ่งก้านองค์กรหลายสาขาล้วนนำพากลยุทธ์ช่วยจุดเด่น กลยุทธ์บริษัททั้งหลายหนาเพื่อศึกษาองค์กรที่หลากหลายและมุ่งเน้นธุรกิจที่ท้าทายทั้งถือท้ายการปฏิบัติอย่างก้าวรุด กลยุทธ์ฝ่ายอื่นได้ประสานเป็นสะพานเชื่อมโยงทุนมนุษย์ กับการเรียนรู้องค์การอย่างเยี่ยมยุทธเพื่อเร่งรุดแบบจำลองที่เริ่มดี สิ่งสำคัญทรัพย์มนุษย์กลยุทธ์ประเสริฐสุดในแวดล้อมธุรกิจเป็นสาขาที่ต่อเนื่อง มาเป็นนิจต้องสกิดนักวิจัยช่วยไปหา นักวิทยาการกับนักปฏิบัติการต้องประสานสิบทิศทุกทิศาแสดงผลโอกาสสิ่งท้าทาย ที่มุ่งหมายนักปฏิบัติช่วยจัดทำอันนี้ก็ขอจบกร บริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนที่ 19 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกรบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอน 20 ครับโปรดติดตามตอนต่อไป